ส่วนเรื่องดราม่าตั๊กว่าตั๊กอยู่ในวงการตรงนี้มานานแล้วธุรกิจออนไลน์หรือว่าสื่อต่างๆอะไรอย่างนี้ที่เอาคลิปตั๊กไปลง ก็อะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านเนาะแล้วเราก็มองแต่สิ่งดีๆ โดยส่วนตัวถึงไม่ใช่น้องสองคนตั๊กก็ช่วยคนอื่นอยู่แล้วโดยปกตินะคะ ก็คือเราได้พูดไปแล้วว่าเราจะสร้างยังไงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องสร้างให้เสร็จนะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่น้องไปช่วยงานจนน้องได้มาสิ่งเหล่านั้นคือมันเป็นผลตอบแทนของ ยังไงทำงานร่วมกันแล้วก็น้องก็ได้ในสิ่งที่น้องอยากได้แต่ว่าน้องไม่ได้ขอนะคะ น้องเขาบอกว่าจะทำงานเก็บเงินสร้างบ้านแต่ว่าตั๊กเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วสร้างเดี๋ยวพี่สร้างให้ ก็คือตั้งใจทำให้เสร็จส่วนเรื่องดราม่าตั๊กว่าตั๊กอยู่ในวงการตรงนี้มานานแล้วธุรกิจออนไลน์หรือว่าสื่อต่างๆอะไรอย่างนี้ที่เอาคลิปตั๊กไปลง ก็อะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านเนาะแล้วเราก็มองแต่สิ่งดีๆ โดยส่วนตัวถึงไม่ใช่น้องสองคนตั๊กก็ช่วยคนอื่นอยู่แล้วโดยปกตินะคะ
ส่วนเรื่อง สร้างบ้านเห็นบอกว่าจะให้พ่อบอยมาสร้าง
คือตอนแรกคิดว่าจะให้บริษัทสร้างบ้านสร้างแต่เมื่อกี้มาทราบจากคุณแม่คุณแม่บอกว่าคุณพ่อเอาเงินมาใช้หนี้คุณแม่หมดแล้วแต่จริงๆคุณแม่ไม่อยากจะรับนะคะคุณแม่ไม่ได้เห็นแก่เงินคุณแม่บอกว่าคุณแม่หมดหนี้แล้วก็คือจบแล้ว แต่พ่อของน้องอ่ะบอกว่ายังไงก็ต้องชดใช้หนี้เพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบแล้วมันมีสัญญาอยู่คุณแม่ก็รับเงินไว้และจะเอาเงินนั้นไปทำบุญในส่วนของตั๊กตั๊กคิดว่าในเมื่อคุณพ่อเขาได้สำนึกและได้อยากพิสูจน์ตัวเองอ่ะก็ควรให้โอกาสเขาได้สร้างบ้านให้ลูกเขาเองนะคะ เขาจะได้ภูมิใจด้วยว่าเขาทำให้ลูกเขาสองคน
อยากฝากอะไรทิ้งท้ายให้กับน้องสองคนครับ
จริงๆตั๊กสอนน้องเสมอนะคะแบบหนูเรียนรู้วิชาการขายของจากทุกคนที่เก่งที่หนูไปหาแล้ววันหนึ่งหนูเอาไปต่อยอดเพราะว่ามันจะช่วย ให้หนูคุณพ่อคุณแม่มีชีวิตที่ดีขึ้นได้เยอะ ไปอยู่กับคนเก่งให้เรียนรู้คนเก่ง นะคะให้ศึกษาการทำงานของคนอื่นแล้วก็เอาไปปรับไปใช้กับตัวเองเพราะน้องยังเด็กอยู่เนาะ อีกประมาณปีกว่าๆ2 ปีก็จะเรียนจบแล้วก็อยากให้เขาตั้งใจเรียนแล้วก็ระหว่างนี้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเพราะตั๊กเองก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอยู่แล้วมันไม่ยากเลยถ้าเราจะสร้างรายได้ตั้งแต่ตอนที่เราเรียนหนังสือแต่อาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นหน่อยเหนื่อยกว่าแต่อาจจะไปได้เร็วกว่าคนอื่นนะคะก็อดทนกันหน่อยบอกน้องเสมอค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ ที่แม่ตั๊กเอาเงินมาช่วยสร้างบ้านให้นะคะ เป็นความรู้สึกที่ดีใจปลาบปลื้มใจมีความสุขค่ะ
ทั้งครอบครัวของแม่ช่วยกัน แต่มันไปไม่ได้ เพราะว่าแม่แก่แล้วไอ้เรื่องฝันว่าจะมีบ้านเนี่ย ถ้าไม่มีวันนี้ถ้าคุณตั๊กท่านไม่เมตตา แม่ก็ไปไม่ถึงฝันแล้วค่ะ แม่ไปไม่ถึงฝัน อันนี้แม่ขอบคุณคุณตั๊กมาจากหัวใจของแม่เลยเพราะแม่ไปไม่ถึงจริงๆ แม่ไม่มีแรงแล้ว แม่หมดแรงแล้ว อันนี้ขออานิสงส์ผลบุญที่คุณตั๊ก เมตตาครอบครัวแม่ ให้
แม่พูดครบหมดแล้ว
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ